เฮ้ย อาวุธ missile สุดยอด อือหือในเวลาการแปลงร่างอุ้ยชิ้นส่วนประกอบหลัง ว้าว งอกโอ้โหมา อือหือดำดินโผล่ขึ้นมาอุ้ยเปลี่ยนร่างครับผม โอ้โหฉีดเกราะยาโอ้ยเรียกปืนกลโฮโลแกรม <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ไปไปนะครับกับเกม Dino Robot Infinity ประกอบจักรกลไดโนเสาร์ต่อสู้กันในตอนที่ ห้า กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เห็นเจ้าทีเล็กตำรวจ พร้อมกับเจ้าคิงคองโบราณสุดบ้าพลังไปแล้วนะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะลองมาประกอบไดโนเสาร์ที่น่าสนใจกันอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าบาริโอนิก เห็นมีน้องบอกว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นญาติกับเจ้าสไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่คิดว่าน่าจะกินปลาเป็นอาหารนะ และสำหรับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์โบราณ น่าสนใจทั้งคู่กันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าสองตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการต่อสู้แล้วก็หน้าตาที่สุดเท่ขนาดไหนกันนะ พร้อมที่จะรับชมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มการประกอบร่างครับผม นี่เจ้า Ancient Octopus แล้วก็ Baryonyx เราจะต้องเริ่มจากเจ้าไดโนเสาร์กันก่อน เอาละแกะกล่องครับผม โอ้โห สีสันนี่แปลกตาดีเหลือเกิน เริ่มจากส่วนหัวของเจ้าตัวนี้ก่อน นี่ อือหือลูกตาแล้วก็ปาก ปากล่างครับผม ลำคอของมัน นี่เหมือนเป็นช่วงตรงหัวไหล่ อืมข้อต่อ อุ้ย มีแบบว่าหน้ากากกันด้วย โอ้โหโคตรเท่ ปิดปากด้านบน รู้สึกชิ้นส่วนนี่จะไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะ อืม เริ่มจากนี่ส่วนหลังกันก่อน แล้วก็ปิดเกล็ดตรงนี้ นี่ด้านล่างครับผม ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ อุ้ย เริ่มตรงมือแล้วก็ตรงขาเลยนะ เอาละประกอบต้นขาครับผม มีเกราะตรงนี้ด้วย แล้วก็โอ้โหปิดเกราะตรงขาอีกทีหนึ่ง อืม ข้อต่อ ส่วนนี้ก็โอ้ตรงมือครับผม ส่วนเท้าไดโนเสาร์ นี่กรงเล็บไว้จับปลาน้อย หางนี่แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วงะสินะ อืม เจ้าตัวนี้นี่ประกอบใช้เวลาไม่นาน เออ ไล่ทีละส่วนจึ๊บ จึ๊บ เสร็จสิ้น โอ้โห มาแล้วจ้า เจ้าบาริโอนิก มีแบบว่าการวิ่งที่ค่อนข้างจะก้มต่ำดีเหลือเกินนะคำราม นี่อย่างเท่อย่างเฟี้ยว แล้วก็มาดูท่าการโจมตีของเจ้านี่หน่อยสิ ท่าที่หนึ่ง เฮ้ย โอ้โหกระโดดกัดครับผม ใครเจอนี่หน้าเหวอแน่นอน กระโดดกัดขนาดนี้ ท่าที่สอง อุ้ย หางสะบัดกรงเล็บข่วน พึบ ฝับ ฝับ อือหื อท่าที่สามเฮ้ยอาวุธ missile สุดยอด อือ มีอาวุธแสนไร้กาจแบบนี้ซุกซ่อนเอาไว้ด้วยเฮ้ยไม่น่าเชื่อแล้วก็ท่าพิเศษของเจ้าตัวนี้ไป อุ้ยสแกนนะผมว้าวยิง missile ถล่มเอาใหม่สินี่แว่นตาสแกนหาศัตรู ว้าวอืมยิงเป็นชุดต่อไปก็ไม้ตายเจ้าตัวนี้อย่าวิ่ง missile พุ่งโอ้ยเฮ้ยใครเจอนี่รับรองว่าสิ้นชีพโลบาเลียล่ะจะเป็นยังไงป้องกันนะผมติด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 อุ้ยระบบเซ็นเซอร์หลีกเลี่ยงอัตโนมัติถอยหลังแม่เจ้านี่นี่มีความไฮเทคอยู่ในตัวกันด้วยนะถ้าวิ่งครับผม ว้าวหมอบต่ำวิ่งสี่ขาอ๋อเจ้าตัวนี้นี่มีลักษณะที่สามารถวิ่งได้คล้ายจระเข้กันด้วยกระโดดอืมยังพอได้อยู่แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะอืมได้เวลาการต่อสู้ครับผมโอ้เลือกคู่ต่อสู้กันได้ด็อกเตอร์พลีลาโนดอนใช่ไหมแล้วก็เทอร์มิเนเตอร์ทีเล็กเอาด็อกเตอร์ก่อนหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นกปะทะโอ้โหบาริโอนิกออกค้อนไปก่อนเฮ้ยกรรไกร มาอือหือหลบกระสุนกัดกระโดดถีบต่อไปออกกรรไกรครับผมดูซิเจ้านี่ออกกระดาษโอ้กระจอกนะเพื่อนตีลังกาโอ้ยยิง missile ใส่นี่กระดาษละกันเฮ้ยออกค้อนนะผมโอ้โห ยิง missile ถล่มควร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 ตวัดหางเออโอ้โหท่าสุดเท่ครับผมแม่เรียกได้ว่ายังไม่เห็นท่าโจมตีของ <laughs> ด็อกเตอร์เมื่อกี้เลยนะให้โอกาสมันได้โจมตีเราหน่อยสิเฮ้ยโอ้ยยิงยิงโอ้ยยิงรัวๆผมว้าวโดนจับกระแทกเท่านี้ก็พอนะเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนร่างของเจ้าบาริโอนิกกันเถอะเฮ้ยร่างพิเศษโอ้โหนี่ส่วนผิวไม่มีการรวมร่างไม่มีอ่าเจ้านี่นี่ดูลักษณะเหมือนจะมีแขนงอกออกมาอีกนะเปลี่ยนร่างเจ้าบาริโอนิกไป หมุนนะผมอย่า ได้เวลาการแปลงร่างอุ้ยชิ้นส่วนประกอบหลังว้าวงอกโอ้โหเฮ้ยนี่มันยังกับด็อกเตอร์ออกโตพุสอุ้ยการเดินนี่ใช้มือพิเศษในการเดินแทนนะผมโอ้โห มีตาสีทองเหมือนกับว่าโดนควบคุมพลังอยู่นะถ้าโจมตีที่หนึ่งว้าว มือออกโตพุสนี่จิกศัตรูครับผมท่าที่สองโอ้ยกงล้อมือปลาหมึกท่าที่สามอย่ากระโดดถีบเสริมแรงขั้น สุดยอดท่าพิเศษจะเป็นยังไงเอ่ยเฮ้ยกัดชวนควรควรควรอึ๊บปั๊มพลังพื้นเหมือนกับว่าปล่อยพลังกระแสไฟฟ้าลงพื้นดินถ้าไม่ตายครับผมว้าวโจมตีรอบลำตัวมาเข้าใกล้ไม่ได้แน่นอนแปลกประหลาดดีเหลือเกินนะโล่ป้องกัน อื สามารถป้องกันได้หมดมาป้องกันโอ้ย missile ศัตรูด้วยมือแขนปลาหมึกท่าพุ่ง โอ้โห กระโดดจู้สูงกว่าเดิมครับผมอืมได้รับพลังเสริมก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนพิเศษที่แปลกตาดีเหลือเกินนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูอีกตัวกันเลยนะสำหรับตัวต่อไป Ancient Octopus ประกอบชิ้นส่วนปลาหมึกยักษ์โบราณ สีเขียวแบบนี้ส่วนหัวเจ้าปลาหมึกลูกตาไปก่อนปากพ่นหมึกนี่เกราะหัวครับผมอุ้ยหัวโคตรโตเอาละมีเกราะภายนอกอืมต่อไปส่วนลำคอติดเกราะบนหัวหรือว่าจะเป็นแผ่นโซล่าเซลล์ก็ไม่รู้นี่ เกราะด้านข้างแก้มครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนใบหมุนอ่าข้อต่อสำหรับการต่อแขนนี่ขาปลาหมึกที่มากมายต้องเรียกว่าหนวด หนวดยาวเฟื้อยเนี่ยผมอุ้ยเยอะแยะจริงๆแม่แต่ละชิ้นส่วนยังไม่จบยังมีอีก เกราะตรงนี้ป้องกันลำคอผมแล้วก็หนวดนี่ต้องยืดยาวมากกว่าเดิมเอาละ ยังไม่เสร็จเฮ้ยหนวดยาวเหลือเกินเพื่อน ตอนนี้ก็โอ้โห มีแบบ ขายาวสุดๆปรับ ปรับอืมอันนี้ข้องอครับผมน่าจะเสร็จเรียบร้อยมานะจ้าปลาหมึกอือหือรู้สึกว่าจะขึ้นมาบนบกแม่นึกว่าจะอยู่ในน้ำสามารถเดินด้วยพลังหนวดทั้งแปดถ้าโจมตีที่หนึ่งเฮ้ยโอ้โห มาพลังหมัดคู่ของเจ้าปลาหมึกท่าที่สองอุ้ยพ่นแบบว่าน้ำกรดกัดก่อนนะผมเจ้านี่นี่ไม่มีท่าโจมตีแบบไม้ตายอย่างนั้นเหรอท่าที่สามเฮ้ยโอ้ยมือฟาดแบะท่าที่สี่พิเศษหน่อยเพื่อนโอ้ยพลังหมัดปืนกลปลาหมึกอย่าป้องกัน นี่โอ้ย พลังมือปัดป้องโอ้ด้วยหนวดที่มีประสาทสัมผัสพิเศษโอ้โหโอ้โห ดิดกระสุนได้ด้วยเคลื่อนที่ให้เร็วหน่อยสิไป พุ่ง โอ้ยใช้พลังมือหนืดในการแม่อย่างกับหนังยางครับผมการกระโดดท่าทางจะยากเนี่ยผมจริงด้วยแม่กระโดดแทบไม่ขึ้นแล้วการต่อสู้นี่คืออะไรกันนะดูโฆษณาอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเป็นการอ่านประวัติของเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอเจ้าปลาหมึกยักษ์โบราณเป็นสมาชิกของสตอมดากอนเขามีการต่อสู้มากมายและเขาก็ได้หมดแรงจากสงครามออกจากสตอมดากอนเขาต้องการจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทะเลลึกแต่ในทะเลลึกก็มีเจ้าโมซาซอรัสและก็เมกะโรดอนทำให้เจ้าปลาหมึกตัวนี้อาศัยอยู่อย่างลำบากมากแล้ววันหนึ่งเขาได้ยินมาว่าเพื่อนเก่าของเขาแมกมาสไปโนได้ตื่นขึ้นแล้วเขาจึงตั้งใจจะขึ้นมาบนโลกอีกครั้งหนึ่งอ่าและนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้าตัวนี้รักสงบจนไม่คิดจะต่อสู้เลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนร่างหน่อยสิเพื่อน เปลี่ยนร่างกันหน่อยสิอืมเจ้านี่นี่เฮ้ยมี skin แบบว่าโอ้โหไม่ใช่การแปลงร่างครับผมการแปลงร่างก็มีการรวมร่างไม่มีครับผมลองใช้ skin พิเศษกันหน่อยสิใส่เข้าไป ชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้ว้าว มา ดำดินโผล่ขึ้นมาหูยด้วยพลังเฮ้ยหนวดหนามครับผมโจมตีอุ้ยกระแทกแรงขึ้นพื้นถึงกับสะเทือนท่าที่สองว้าอุ้ยปล่อยหนามเฮ้ยเจ้านี่ลูกเล่นเยอะนะเนี่ยท่าที่สามอุ้ยโอ้โหยพลังปักพื้นดินงอกหนามเสียบศัตรูท่าที่สี่กันหน่อยสิเฮ้ยโอ้โหยพลังหนามทิ่มมาแห่งความตายทุบพื้นการป้องกันน่าจะดีขึ้นนะถ้าเป็นแบบนี้การป้องกัน เฮ้ยโอ้โหยมีการงอกอันนี้เป็นโล่กำบังครับผมดูสิวิ่งวิ่ง แอบครับผมยิงไม่เข้ายังกับเอาปะการังมาติดตามตัวเลยนะการวิ่งวิ่งสามารถพรางตัวได้ด้วยอืมสมกับเป็นปลาหมึกยักษ์ที่มีการพรางสีตัวได้กระโดด โอ้ยยังเหมือนเดิมชิ้นส่วนนี้ถอดออกก่อนโอ้คราวนี้เราจะใส่เกราะให้เจ้านี่มาสวมเกราะไป เปลี่ยนร่างครับผมโอ้โหฉีดเกราะเฮ้ยนี่มันเกราะอย่างกับเดสเปซเกราะตะลุยอวกาศครับผมท่าที่หนึ่งเฮ้ยโอ้ยตวัดเหมือนเป็นใบมีด มีคลื่นนิดหนึ่งท่าที่สองว้าวเลเซอร์ลูกตาท่าที่สามอือหือยิงขึ้นนะผมท่าไม้ตายอย่า โอ้ยเรียกปืนกลโฮโลแกรม <laughs> การป้องกันละเพื่อน เฮ้ยมีคลื่นสามารถหยุดกระสุนได้เฮ้ยบินได้ครับผมชิ้นส่วนนี้มีไอพ่น ว้าวฟู เฮ้ยต่อไปการกระโดดเหมือนเดิมต่อไปเป็นการแปลงร่างครับผมแม่จะเป็นอะไรเอ่ยหมุนไป เจ้าปลาหมึกยักษ์อืมกระโดดลงไหเพื่อเปลี่ยนร่างเฮ้ยเดินได้ไหมเนี่ยเดินได้ครับผมแค่โยกลำตัวเก็บจุดอ่อนที่เป็นหนวดเอาไว้ท่าที่หนึ่งอย่าอุ้ยยิงกระสุนระเบิดกลายเป็นป้อมปืนนะผมท่าที่สองเฮ้ยกระโดดขึ้นกระแทก ที่แบบนี้นี่กระโดดสูงท่าที่สามยิง อุ้ยโป่งหัวครับผมสูบลมฟืดพ่น เฮ้ยลูกระเบิดท่าที่สี่อย่าปิ้ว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 ปืนกลต่อต้าน ทางอากาศเฮ้ยเท่ดีนะเนี่ยฮึบปุ้ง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 เดี๋ยวผมถล่มศัตรูจากระยะไกลการป้องกันนี่เฮ้ยพลังคลื่นอีกแล้วการวิ่งเฮ้ยมีล้อด้วย <laughs> วิ่งเร็วครับผมอย่าประมาท มกระโดดโอ้โหคราวนี้กระโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวเราก็กลับไปเล่นเจ้าบาริออนิกแป๊บหนึ่งนะเจ้าเทอร์มิเนเตอร์ทีเล็กการต่อสู้โอ้โหเดินมาด้วยเฮ้ยขาพิเศษเมื่อกี้มาออกค้อนไปก่อนอืมกรรไกรอย่างนั้นล่ะ นี่วัดพลังเฮ้ยงอกแขนเสียพระผมโอ้ยซ่อนอาวุธสุดอันตรายเอาไว้อืมออกค้อนอย่างนั้นเหรอเพื่อนงอกแขนโอ้โหกงล้อโอ้โหแล้วก็ชนจะตายแล้วเพื่อนเจ้าเทอร์มิเนเตอร์ปิดฉากมัน อย่าเอาแขนทุบโอ้โห นี่แล้วก็ฟาดซ้ำ แรงของเจ้านี่นี่โหดจริงๆโอเคนะครับผมก็สำหรับในคราวหน้านี่เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเล่นที่หน้าตรงนี้กันบ้างนะก็จะมีเจ้าโอ้โหทรูดอนสไปโนสัตว์น้ำแล้วก็ไดโนเสาร์ที่ดูเท่ๆอีกเยอะเราจะเริ่มจากทางด้านขวาไปที่ทางด้านซ้ายละกันคราวหน้าอาจจะเป็นเจ้าอโคแคนโทซอรัสและก็เจ้าพรีโอซอรัสที่เป็นสัตว์ทะเลไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะใครที่อยากจะดูเจ้าสองตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวอื่นๆที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโคตรมันบอกเลย